ปีละครั้งเนาะค่ะ นี่ก็ลุ้นๆอยู่ว่าสิ้นปี ขอให้ได้ในเด้อค่ะ <laughs> แต่เติมเน็ตก็เดือนละ430แล้วล่ะค่ะ ครับเพื่อความสนุกเนาะค่ะเนาะเพื่อมาพบปะกันค่ะ อันถ้าเฮาคิดว่าผลกำไรเนี่ยมันก็ยากอยู่ดอกค่ะ ในเมื่อเฮาลงมาสนุกแล้วมันก็ต้องเดินต่อเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะการหนึ่งมีปลาหมอคางดำ <laughs> ในคลองค่ะพอได้ถ่ายไลฟ์แหน่ทำคลิปแหน่เนาะค่ะกับอาหารชีวิตประจำวันยายเนาะค่ะเนาะก็พอได้ทำคลิปทำให้ไลฟ์เนาะค่ะยายก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อค่ะยายก็ท้ายที่สุดนี่ยายก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะยายก็ขอลงไลฟ์แต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ เดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะทำงานด้าน YouTube ผู้เพิ่นมีความสามารถเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ปังๆปังๆค่ะ มีสตังค์เข้าทุกเดือนทุกเดือนเด้อค่ะเด้อค่ะกราบขอบพระคุณอีกรอบเด้อค่ะเด้อถ้ายายไปหาสากก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อเพราะว่างานก็ต้องทำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮารายได้ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะพอได้ประทังชีวิตไปเดือนๆเนาะค่ะเนาะค่ะจากใจจริงของสวคนนี้เนาะค่ะกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะมีท่านใดมาเพิ่มเติมบ่เนาะว่าอุบลคนเมืองชนเนาะค่ะมื้อเช้าเพิ่นก็มาหาโอ้ค่ะบ่าวอุบลอันนี้คนเมืองชนโอ้ยเพิ่นยังเฮ็ดกับข้าวเก่งเด้อบ่าวอุบลคนนี้เนาะค่ะก็มีบ่าวอุบลสองท่านเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะบ่าวอุบลก็โบกมือบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะบ่าวอุบลเห็นกันแล้วเนาะค่ะเนาะเข้าใจกันแล้วเนาะค่ะบ่าวอุบลจังซี่เลยค่ะ เรื่องทำกับข้าวเป็นพ่อบ้านที่น่ารักมากเลยค่ะ แม่บ้านบ่ต้องยุ่งเลยค่ะ ทุกอย่างฝีมือพ่อบ้านล้วนๆทำเองกินเองนักเลงพอเพิ่นว่าอันบ่ว่าสิเป็นลาบไก่บ่ว่าสิส้มตำบ่ว่าเป็น <coughs> แนวทอดค่ะ ฝีมือหนุ่มเมืองชลจังซี่เลยเนาะค่ะเนาะเอาเนาะค่ะ คุณนานนครกับบ่าวอุบลค่ะคุณนานก็เรื่องกับข้าวก็สุดยอดคือกันค่ะ <laughs> พ่อบ้านหลายท่านเด้อค่ะ นี่เป็นพ่อบ้านที่ฝีมือดีเนาะค่ะเนาะสาวลินกับบ่าวครับคนละบ่าวเด้อกับบ่าวสาวลินนั่นอันนี้เป็นคุณลุงสาวลินได้เนาะค่ะเนาะอันนั้นบ่าวนั่นบ่าวนครพนมเนาะค่ะเนาะกับบ่าวกินแซ่บเนาะค่ะ ที่เพิ่นไปอัน หยอกเย้ากันกับสาววรินทร์เนาะค่ะ อันนี้เป็นคุณลุงสาววรินทร์ได้เนาะค่ะเนาะ เป็นบ่าวอุบลหนุ่มเมืองชล เพิ่นทำมาหากินอยู่ชลบุรีค่ะ อาชีพเย็บผ้าคือยายลีนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นเปิดร้านเองใหญ่โตเนาะค่ะเนาะ รับงานลูกค้า โอ้ แต่ยายนี่ก็แค่รับป๋ารับแก่เนาะค่ะเนาะ เอาละเนาะค่ะ ค่ะ ทักทายรวมๆ ก็ได้เด้อค่ะ แม่นอยู่จ้ะ สาววรินทร์ต้องฮู้จัก เพราะว่าเพิ่นไปบ้านสาววรินทร์อยู่เนาะค่ะ แต่ว่าคันรุ่นที่มาหยอกมาเย้าสาววรินทร์นั่นเป็นหนุ่มอุบลกินแซ่บกับหนุ่มอุบลเขยนครพนมเนาะค่ะเนาะ อันนี้เรียกคุณลุงได้เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายก็ขอลงคลิปอีกรอบเด้อค่ะเด้อค่ะ หนึ่งหันต้อนรับหนุ่มอุบลอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยชะงักไว้หน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ยายก็สิลงจริงๆ เพราะว่ากินเวลามาหลายนาทีเนาะค่ะ พี่ๆ ก็สิได้ไปเยี่ยมบ้านนั่นบ้านนี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก่อนสิลงยายก็สิยกกับข้าวโชว์เต็มๆ กล้องก่อน พี่ยูจับให้ยายแน่ค่ะ อันนี้ยายสิเฮ็ดหน้าปกเนาะค่ะเนาะ ยายถ่ายบ่เก่งค่ะ ยายสิเอาภาพนิ่งหน้าปกตรงนี้เนาะค่ะ เอียงทางใดดีเนาะ เอียงทางใดดีเนาะ พี่ยูจั่งสิโฟกัสให้ อันป้อนหน้าป้อนหลอไปให้พี่ยูโฟกัสให้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คิดว่าค่ะ ยายทักครบแล้วเนาะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณเก๋ ขอบพระคุณหนุ่มเมืองชล ขอบพระคุณพี่เดือน ขอบพระคุณคุณกาซา และก็หลายๆ ท่าน ยายอาจจะจำบ่ได้เบิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อค่ะ ยายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มาแซ่บนำกันค่ะ